ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดศูนย์กับสามนะครับเพื่อความชัวร์นะครับสามกับศูนย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สี่แล้วก็ศูนย์ แปดนะครับก็จะเจาะสี่คู่นะครับสำหรับสามนะครับก็จะมีศูนย์ สามนะครับสาม หนึ่ง สาม สองแล้วก็แปด สาม สาม แปดนะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับเบิ้ลนะครับก็สำหรับสามตัวก็จะมีแปด สาม ศูนย์นะครับห้า แปด ศูนย์ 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 สามนะครับแล้วก็ หก สาม สี่นะครับสอง สอง แปด ห้านะครับ สำหรับสามตัวนะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมีศูนย์ ศูนย์ สาม สาม สี่ สี่แล้วก็ห้า ห้านะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ ยี่สิบหกนะครับเมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามานะครับกด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินคิมพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กาดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ